ฝั่งนู้นก็ดูเต็มนะ แล้วก็คงกัดเซาะไปนานแล้วคงไหลไปไหนได้ ฝั่งนี้มั่นคงดี ตรงกลางเป็นท่อการไฟฟ้าใหญ่เลยอันนี้เป็นตัวกันอยู่ ไม่น่ามี ใช่เขาก็รื้อออกอ่ะ รื้อก็เห็นนะ นี่หน้าที่ใครอ่ะ
ครับ เดี๋ยวสนยเข้าจัดการเดี๋ยวช่วยกันครับ
ไม่พอรื้อออกก็จะเห็น เห็นปัญหาเยอะขึ้นมั้ง
เดี๋ยวการไฟฟ้าเดี๋ยวเราช่วยกันครับนะครับ
ไม่
ดีครับพี่
ออกก็ลงไปดูด้วยกัน
แต่รื้อดีๆไปทำลายบ่อนะ
ครับอยู่ห่างครับ คือตอนรื้อตอนนั้นเราต้องมาทำงานต้องมีเจ้าที่ร่วมกัน
ดูดูดูร่วมกัน
นี่ต้องระวังโอเคงั้นก็สรุปว่าไง ต้องระวังเรื่องระบายน้ำเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันไปท่วมเรือกรุงแทนไง